เป็นบุญตายิ่งแล้ว เผยภาพที่ประทับปัจจุบันพระราชินีสุทธิดา ภายในพระที่นั่งอัมพรสถาน พระที่นั่งอัมพรสถาน เป็นพระที่นั่งที่สร้างขึ้นในปีเดียวกับที่สร้างพระที่นั่งวิมานเมฆเสร็จ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งขึ้นอีกองค์หนึ่งทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งในเวลานั้นเรียกว่าสวนแง่เต๋งแปลว่าสีงา และทรงตั้งนามให้พระที่นั่งองค์ใหม่ว่า พระที่นั่งอัมพรสถาน พระสถิตนิมานการหรือหม่อมราชวงศ์ชิดอิสรศักดิ์ เจ้ากรมโยธาธิการได้ดำเนินการก่อสร้างอยู่หลายปี ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยาสุขุมในวินิตหรือเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุมมารับราชการในตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการจึงได้เป็นผู้อำนวยการก่อสร้างพระที่นั่งต่อมาจนเสร็จในปีนั้นและการเฉลิมพระที่นั่งนั้นเป็นงานใหญ่ตั้งแต่ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่ที่จริงโหรทำนายว่าควรจะเอาเป็นวันในปลายเดือนธันวาคม แต่มิโปรดเนื่องจากอากาศนั้นหนาวเย็น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตชั้นที่สามของพระที่นั่งอัมพรสถาน เมื่อรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ดเสด็จมาประทับณพระที่นั่งองค์นี้ ได้ประทับแค่เพียงชั้นสองเท่านั้น เพราะชั้นสามถือว่าเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินนิวัตรพระนครจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทรงประทับณพระที่นั่งอัมพรสถานก่อนจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสและพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระที่นั่งอัมพรสถาน เป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ปัจจุบันพระที่นั่งอัมพรสถานเป็นสถานที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี